วินจักรยานยนต์เข่าทรุดโผกอดลูกสาวถูกหวยรับ สิบสอง ล้าน เผยเมียเพิ่งตายไปให้โชค วันที่ สอง ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังจากที่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม เลขที่ออกคือ สามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้า ผลปรากฏว่าหนึ่งในผู้โชคดีอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ คือนายเอกคนขับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งหนึ่ง ย่านกิ่งแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเพื่อนของวินบันทึกภาพเอาไว้ได้ แล้วนำมามอบให้กับนักข่าว ได้ร่วมแสดงความยินดี โดยจากคลิปจะเห็นว่าเจ้าตัวถึงกับเข่าทรุดลงไปนั่งกับพื้น พร้อมโผกอดลูกสาวด้วยความดีใจ ท่ามกลางเสียงแสดงความยินดีกับผู้ที่ทราบข่าว ซึ่งเจ้าตัวได้โชคครั้งนี้จำนวนสองใบ เป็นเงิน สิบสอง ล้านบาท ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์นายเอกแต่เจ้าตัวขอยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ เนื่องจากยังไม่พร้อม และเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย โดยเปิดเผยเพียงสั้นๆว่า เลขที่ได้ ได้มาจากอายุของอดีตภรรยา ที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้เพียงสัปดาห์เดียว จึงนำมาซื้อไว้สองใบ และก็ถูกจริงๆ หลังจากนี้จะนำเงินที่ได้ไปใช้หนี้ และทำบุญให้กับอดีตภรรยา รวมถึงดูแลลูกสาวคนเดียวอย่างดี ส่วนวินจักรยานยนต์จะเลิกขับไหม ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ